สวัสดีครับ มาชมผลงานหนองบัวดงกันครับผมนี่ฮะ บ้านหนองบัวดงผลงาน ป้าประมาณ สองสาม ปีครับผมนี่ฮะ ช่วงติดโควิดบ่ได้ลงก็ได้ไปร่วมกิจกรรมน้ำเพลินครับผมนี่ฮะผลงานที่ได้ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้สั่งครับผมคิดว่าสิบน่าจะผ่านครับผม ส่วนปลานิ่นก็ใส่สองโลครับผมขายไปประมาณเนี่ยสามสิบโลก็พอได้ เงินซื้อบัตรลงน้องใหม่อยู่ครับผมนี่ฮะ ว่าสิเป็นปลาจีนก็ใส่ประมาณสามสี่โลครับนี่ฮะสามสี่โล ปลาในนี่ ก็ถือว่าประมาณสองสามโลครับผม ใส่สวยๆ ว่าที่เป็นปลาบูก็ปลาสลิดปลาตะเพียนปลาตองปลาดุก อ่ะก็พอได้ปนได้ลาบอยู่ครับผมนี่ฮะ นี่ครับเป็นผลงาน บ้านหนองบัวดงครับผมบ้านหนองบัวดง ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ก็ไปรวมกิจกรรมน้ำเพลินครับผมวันที่สิบนี่ฮะ ผลงานก็ สุดยอดครับผมถือว่าหมานคักอยู่ครับ ส่วนปลานิลก็ขายไป สูสีสามสิบโลครับผมขายอยู่หนอง เป็นผลงานหนองบัวดงอ่ะฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ผลงานวันนี้ ร้อย